อันนี้อุ๋งอิ๋งสาวน้อยครับ
คือเหมือนเหมือนกันเนาะ
ครับผมคือใกล้ๆกันครับ
อันนี้นายกอันนี้ยกหน้า
เอาพร้อมแล้วพวกเข้ากราบหลวงปู่พร้อมกันเนาะครับครับ พร้อมพร้อมกันเด้อครับ
นับหนึ่ง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มากราบขอพรหลวงปู่ครับผม ขอให้ลูกให้หลาน ประสบความสำเร็จเบิดหนี้เบิดสินลำลำรวยๆสุขคนเด้อครับหลวงปู่
พระเจ้าก็ว่าพ่อได้อยู่ได้กินนี่ละ
สาธุ พ่ออยู่พ่อกินก็เอาละครับหลวงปู่
อันค่ารถก็บ่พอว่านะ ค่าธนาคารก็บ่พอว่าเลย คอยผ่อนไปก็เลยว่า
ก็มาขอน้ำหลวงปู่นี่แหละครับผม ค่างวดรถก็ได้
หลวงปู่ก็ได้ซื้อที่ต่อก็เลยบ่พออีก
ครับ โอ้คณะบอสโจนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้อมถวายหลวงปู่หนึ่งแสนบาท ค่าโตเมื่อนี้เบิร์ดแอดแสด ค่าจ้างหมอลำเบิร์ดแอดแสดค่าหลวงปู่เพิ่นซ้ำว่าเพิ่นมาหลินฟรี
อาจจะร้อยไปเบิ่งอยู่หรอก
หลวงปู่สี่ร้อยไปเบิ่งอยู่ว่าสันครับ อุ๋งอิงถวายเสียงหลวงปู่บ่มื้อนี้ ครับผมเอา เริ่มเลยครับผม
เพิ่นสิจื่อเพลงได้บ่วะ
สาธุ สาธุ สาธุนะครับ ผมนุ่มโจยุมนิน เมื่อนี้พร้อมกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง พร้อมกับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์มากราบขอพร นำหลวงปู่ศิลา เป็นบุญของลูกหลาย
โอ้โหเพิ่นได้ร้อง เพลงฮันนี่พะนะ
สาธุครับ สาธุครับ เดี๋ยวอีลา เดี๋ยวลองถวายเสียงให้ หลวงปู่ฟังเพลงแม่ฮันนี่เด้อลูกเด้อ
แรกแรกเพลงก็ได้
ยังก็ แรกๆเพลงก็ได้
อันอิหยังก็ว่า มันนอนรับจะว่าตกเตียงเนี่ย
น้ำตาหล่นบนที่นอน น้ำตาหล่นบนที่นอน
ขออนุญาตเด้อ
บ่มีดนตรีดนหยังเลย
เอาโลดลาเอาโลด ซอยซอย
น้ำตาหล่นบนขอบเตียง พี่เอียงไปแล้วไม่รักเหมือนเดิม แบ่งใจ ไม่กี่เทอมไม่นานก็เริ่มออกลายให้เห็น หวังเพียงได้กำไรโอ้เพราะใจซ่อนเร้นเห็นผู้หญิง ทดลอง น้ำตาหล่นบนที่นอนเปียกหมอนยิ่งซับยิ่งซึมเต็มห้อง เมื่อเขาดอกใจมันช้ำหรือไทย
ปูไห่ ปูไห่
สุดมอง
อืม
ร้องไห้ในห้องเป็นอาจิน เปิดเทปฟังปลอบใจน้ำมันไหลริน
อืมปูไห่ เพิ่นเพิ่น
ไฟ โทยินเขาจาง
ไม่ไม่คือแกแกรู้ อดีตได้แล้วก็รู้อนาคตได้
น้ำตาไหลพังเต็มถ้วย น้ำตาไหลพังเต็มถ้วยเพราะเฮาบ่สวยเพราะงามเหมือนเบื่อเกิดมาจนบ่มีหมองเสือคือสันผู้ดีรักบนปีมองมนทนคงช่องคนรักชั่วข้าวให้จอยถอยจะแล้วสังคนตัวเก่งว่าถอยอย่างเจงใจบุญมุนมี
รู้น่าจะรู้ว่าอุ๋งอิ๋งเป็นใครมาจากไหน
เจอคนเด่นคนดีคงลืม ถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อย หลวงฝากใจตามพี่ไปดังรอย ฝากความหวังรักและช้ำก็จะคอยพี่จ๋า อย่าปล่อยให้น้องคอยอกตรม ถึงตรงนั่งทนเอาไว้ ถึงตรงนั่งทนเอาไว้ หากไผแล้วก็บอกว่าผู้ชายที่เจ้าใจมันแก่นไม้รักแต่อายขอรักความจริงหญิงใจเดียวว่าเคยคือน้องสองใจนั้นมันคือตัวพี่น้องขอร้องพี่หยุดไว้แค่เขาคนอกตรงแสนเศร้า อดทนมาด้วยสัตย์ซื่อน้ำตาไหลในมอนสู้มือเต็มห้องและที่นอนแก้มอ่อนอนอกหักรักพี่ ทนมาเป็นปี พอลงเจ้า
เงินโศกเงินหมานเงินเฮงตลอดนี่ว่าสาธุ หลวงปู่ให้ติบ นี่แหละครับหลวงปู่ครับประมาณ
ร้อยไหมสาวน้อยเพชรบ้านแพงยกมือขึ้นแล้วนับให้พระอาจารย์หน่อย
นับเลยลูกทั้งหมดสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์หานับลูก
ห้าร้อย
บ่บ้านแพงแต่อย่าโยกน้ำเพิ่นเด้อ นับให้หน่อยครับขอตัวแทนนับ หลวงปู่สิให้ควันถุงคนละร้อยล้าน เออ หลวงพี่หลอดเอาเอาเงินกีบมานำด้วยครับ
งงเหรอ นับเลย